Let's have another hunt with no surprises today. I received supply items. Don't let them go to waste.
ไม่ก็แย่หมดแหละผมบอกเลยแม่งแย่หมดอะในฐานะคนพูดคนเล่นน่ะคือแบบ นี่ยังไม่พูดถึงอะไรนะโหมดออนไลน์นะที่ balance แบบแม่งพังชิบหายไปป่วงมาก ยามาโตะเกริวไซอ่ะมีท่า offense ที่แบบเจาะพลังป้องกันได้อ่ะโดยที่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถขัดได้อ่ะ จำเป็นต้องยอมเกาะแตกอ่ะคือแบบนั่นแหละ คือสมแล้วที่เป็นหัวหน้าหน่วย หัวหน้าของหัวหน้าหน่วย กับดักอยู่ขวาหลังเราครับขวาหลังเรา แผลมาแล้ว standing by ครับ ยิงโดน เฮ้ยเล่นดีนะรอบนี้บอกเลยจบได้ จบได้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 ผมว่าจบได้ เรายังไม่แฟดสักครั้งเลยแต่เรายิงแบบ นี่50-60 นัดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้คุณลองรู้ขีดจำกัดตัวเองหน่อย มีอีก2แฟดครับแต่อันนี้เรา homestead แล้วครับกระโหลกขึ้นแล้ว ใช่เชื่องมาก ผมถึงได้บอกว่าจบได้เลย3 2 2 3 6ครับซึ่งไม่เร็วเลย เอาเวลาใหม่แล้วป่ะ อ้าว what ไอ้เหี้ย <laughs> what <laughs> ไอ้เหี้ยไม่รู้ตัวอันนี้ไม่รู้ตัวขอโทษอันนี้ไม่รู้ตัว
This is a rare.
ผมนั่งชิวผมนั่งชิวมากผมไม่รู้ว่าเวลาใหม่ เออเฮ้ยเวลาใหม่เรานี่หว่าแล้วนี่เราเร็วกว่าเดิมเท่าไหร่12วิป่ะ โอ้ ว้าวเฮ้ยไม่เร็วเลยไม่เร็วเอ้ยเชี่ยผมแม่งชิลเวอร์แบบ ขอโทษ ผมไม่ผม train คุณอยู่ด้วยไงผมเลยแบบรู้สึกว่าเออเฮ้ยแบบไม่ควรจะตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ผม train คุณอยู่ เดี๋ยวนะเอออันเนี้ยผมยังไม่ได้ดู ranking แต่เมื่อกี้ได้ยิน spoil ว่ามันแย่กว่าเดิมเพราะว่ามันมีคนโกงเยอะใช่ไหมไว้วอด เออเวลาเราดีขึ้นอ่ะแต่เราลำดับเราตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือแม่งแบบ ไม่ควรมาดูหลักแหล่งแรงเลยกับลำดับต้นตีนพวกเนี้ย